สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้พามาดูบรรยากาศรถรางนะครับที่กรุงอิสตันบุล กับประเทศตุรกี สายข้างบนนี่เป็นสายไฟนะครับแล้วก็รถรางเอาไฟวิ่งนะฮะแต่เป็นรถรางที่เป็น body สมัยใหม่นะครับ ก็จะวิ่งตรงนี้แล้วก็มีสถานีเล็กๆเห็นใช่ไหมครับ อันนี้สถานีสุลต่านอาเหม็ดนะฮะ ก็เป็นย่านท่องเที่ยวของตุรกีนะครับเดี๋ยวรถรางเนี่ยจะวิ่งมาตามรางเหล็กที่ อยู่กับพื้นนะฮะสังเกตว่ารางค่อนข้างจะกว้างพอสมควร แล้วก็ตัวรถรางใหญ่เลยนะครับตรงนี้เป็นพื้นที่ลาดเนิน นะฮะ แต่ก็รถรางวิ่งได้ไม่มีปัญหานะครับแล้วบางทีก็มีรถ ขยะหรือรถอื่นเนี่ยวิ่งแจมเข้ามานะครับอันนี้ก็แล้วแต่จังหวะ ทุก จุดไม่มีที่กั้นนะครับสามารถเดินข้ามได้แล้วก็ดูครับอย่างตรงนู้นนะคนเดินข้ามกันก็ต้องระวังรถรางเอา นะ ก็คือเขาใช้หลักทุกคนดูแลตัวเองนี่มีรถ รถยนต์เข้ามาด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาให้เข้ามาได้หรือเปล่า แต่ว่า บางช่วงบางโซนเนี่ยอาจจะ อาจจะอนุญาตได้นะผมไม่รู้ ก็คงมีจังหวะมีอะไร พระอาทิตย์กำลังสวยครับตอนนี้มีมัสยิดเล็กๆแห่งหนึ่ง นะครับส่วนข้างด้านหลังนู้นจะเป็นบูมอสนะครับมัสยิดใหญ่ นี่ก็มีรถวิ่งเข้ามา นู่นครับมาแล้วรถรางคันใหญ่เบ้อเริ่มเลย นะฮะ อันนี้วิ่งไปทางสนามบินนะครับ ใครมาต่อรถที่สถานีผมจำชื่อไม่ได้แล้ว แล้วก็จะขึ้นสายเนี่ยมาถึงเนี่ยสถานีสุลต่านอาเหม็ดนะ นี่คนก็เดินข้ามรถรางนะ เนี่ยคนที่จ่ายเงินรูดบัตรเข้าไปในโซนนั้นแล้วก็ขึ้นรถได้ พอขึ้นรถแล้วก็ รถก็จะจอดรอนะฮะแล้วก็ ขึ้นรถแล้วก็เดินทางออกไปเหมือนกับรถไฟฟ้า ก็เป็นระบบที่ดีครับไม่ต้องใช้เงินลงทุนมากเลยเพียงแต่ว่า จัดถนนให้เป็นถนนหลักของรถรางนั่นเอง กับคนก็เดินไปมา เนี่ยเขาใช้ไฟจากข้างบนนะ มีหัวมีท้ายข้างในดูทันสมัยมากครับผมมีอีกคลิปหนึ่ง นั่งมาจากไอ จากสนามบินนะครับ อันนั้นจะยาวหน่อยนะครับ นะครับก็ กำลังติดตาม Channel feelthai ใน YouTube อยู่นะครับ มีคนก็เดินข้ามกันนะครับอันนี้ Oh thank you คนก็เดินข้ามกันนะครับ เดี๋ยวดูเอามาอีกขบวนแล้วครับ ไม่ขบวนละ ช่วงนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วครับ อ๋อนี่เหมือนกับไปคนละสายเดี๋ยวก็แยกออกไปนะ ผมไม่แน่ใจว่าการขับควบคุมเนี่ยเขาใช้ระบบอะไรนะฮะ เดี๋ยวตาม ขออนุญาตใส่ชื่อ Channel นะครับ นี่มาอีกคันครับอันนี้สายเดียวกันนี่เขาจะมีไฟเตือนด้วย ถ้าใครอยู่เข้าใน ราง นี่ครับวิ่งสวนกัน นี่ก็เข้าตรงสถานีนะครับคนก็ เข้าไปตรงนี้แล้วเดี๋ยวเขาทยอยขึ้นนะฮะ นี่ครับระบบขนส่งมวลชนของอิสตันบูลนะครับเขาใช้รถราง แต่เป็นรถรางสมัยใหม่นะครับไม่ใช่ body เก่า ไม่ใช่รถรางซานฟรานซิสโกหรือรถรางแบบ ในหลายประเทศนะครับแต่นี่เป็น body แบบรถไฟฟ้าสมัยใหม่เลย แล้วก็ตัวรถเนี่ยกว้างนะครับดูรางเนี่ยกว้าง ยอดครับ ผมชอบมาก มาเห็นแล้วก็ประทับใจเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรถคันนี้ออกกันนะครับ ก็ Channel feelthai ใน YouTube ครับ F W L T H A I เอ๊ะทำไมรถคันนี้ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ อ้าว ทำไมอ๋อ โอ้เดี๋ยวผมหลุดไป โทษที อันนั้นรถรถมารับแค่ตรงนี้แล้วก็ไปอีกที่หนึ่งครับ โทษทีเมื่อกี้ภาพหลุดไปนิดนึงผมกำลังตกใจว่าทำไมนึกว่ารถจะวิ่งมาตรงนี้ ก็มาจอดสถานีนี้แล้วก็ไปอีกสถานีหนึ่งครับ คงจะมีทางแยกมีทางอะไรที่ซับซ้อนพอสมควรนะครับนะฮะ ก็ ติดตาม Channel feelthai ใน YouTube นะครับ F W L T H I ครับ นะ แล้วพบกันใหม่ครับนะฮะ กับ Channel feelthai นี่อยู่ที่กรุงอิสตันบูลครับ